พร้อมไหม
พร้อมแล้วพร้อมเลย
กาแฟ ลงโกดังแล้วจ้า
เลิศ
และรอบนี้มากับชาไทยด้วยนะ
นี่มาแล้ว
ชาไทยมาใหม่ และจะบอกเลยว่าไม่เคยเปิดตัวที่ไหนมาก่อน
ไม่เคยเปิดตัวที่ไหนมาก่อนบอกเลยอ่ะ
เปิดตัวที่นี่ที่แรก ไม่ขายด้วยจ้ะแจกฟรี
แจกให้ฟรีเลิศ
ใครอยากได้เตรียมตัว F ให้ทันนะคะใคร
เตรียมตัวเลยนะ
F กาแฟแจกชาไทยเอาไปทานคู่กัน
ต้อง F คู่กัน
นี่
ลงเร็วลงไวเร่งเผาผลาญโคตรดีทานกาแฟตอนเช้าก่อนอาหารเช้าค่ะ
นี่เลย
ตัวนี้เร่งลงเร่งลดเร่งทลายไขมันไม่ว่าจะเป็นไขมันเก่ามา
ตื่นเช้ามาอัดกาแฟ
เข้มข้นมาก
นานนับ10 ปีขนาดไหนไขมันที่เอาออกยากๆอ่ะหลายๆคนจะรู้นะคะ
โอ้โหแม่
โดยเฉพาะคุณผู้หญิงเนี่ยโอ้โห ไขมันเอาออกยากมากค่ะ
ยากมากค่ะ
ด้วยฮอร์โมนของผู้หญิงเราเนาะ
เก่ายังไม่ออกใหม่เข้า
ใช่แล้ว
โอ้โห
อีก
เก่ายังไม่ออกใหม่เข้าอีกนะคะ
อ่ะ
ก็ต้องมีตัวช่วยเร่งการเผาผลาญนิดนึงเอากาแฟแจ่มใสไปทานตอนเช้าก่อนอาหารเช้าระหว่างวันทานชาไทยได้เลย
ใช่แล้วค่ะ เอาไปทานเลย
ตัวนี้คุมหิวโคตรดีนะคะ
นี่ คุมหิวดีมาก
วันนี้ให้ F แค่2ห่อพอ
2ห่อค่ะ
ปกติ
ใช่แล้ว
900 ให้ F แค่700 บาทจ้ะ
700 บาทฟังไม่ผิดนะคะแม่
ใส่รหัสได้เลยพิมพ์รหัสก
กท 2
ทส เพราะว่าจะใส่ของแถมเหมือนกันจ้ะแถมไปอีก2 ห่อใหญ่
นี่ปึ้ ง
แถมเอสไฟเบอร์ผักให้อีก
2 กระปุก
2 กระปุกค่ะนี่แบบนี้และไม่พอแถมชาไทยให้อีกจ้ะน้องตาล 2 กล่อง
แบบนี้เลยจ้ะ 2 กล่องเลิศมากพี่ดิว
โคตรคุ้มจวดจวดไปเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ใครอยากได้พิมพ์รหัสก
กท 2
ทส 700 บาทส่งฟรีปลายทางไม่บวกเพิ่มให้แค่
ไม่บวกเพิ่ม
30 นาทีเท่านั้นนะคะ ขอด่วนขอเร็วขอไวค่ะ 30 นาทีลบไหลจ้า
รีบเลยจ้ะแม่